สวัสดีครับผม JOETHz คลิปนี้ก็จะมาจัดอันดับสูตรโกงที่คนใช้มากที่สุดในเกม GTA San Andreas นะฮะ เชื่อเลยว่าหลายคนน่าจะเคยใช้สูตรโกงอย่างแน่นอนนะสำหรับเกมนี้นะฮะ และสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะฮะ เดี๋ยวลองไปดูกันเลยแล้วกันนะฮะว่ามีสูตรโกงแบบไหนบ้างที่คนใช้มากที่สุด มาเริ่มที่สูตรแรกครับก็จะเป็นสูตรต่อยหนักนั่นเองนะ สูตรนี้ก็จะทำให้เราหมัดหนักขึ้นนะ ก็คือหมัดเดียวสามารถจัดการศัตรูได้เลยนะฮะ และก็สูตรนี้มีความสามารถที่หนักหน่วงมากนะ ก็คือถ้าเราเจอ เอ็น พี ซี ในฉากนะฮะ เราสามารถวิ่งเข้าไปต่อยนะ แล้วก็ เอ็น พี ซี นี่ปลิวไปเลยนะ สูตรนี้โคตรโหดเลยนะ แล้วก็ความลับของสูตรนี้ก็มีเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าเราเปิดสูตรนี้แล้วเหล่า เอ็น พี ซี ก็สามารถต่อยหนักได้เท่ากันกับเราเป๊ะเลยนะฮะ ก็ระวังด้วยสำหรับใครที่ใช้สูตรนี้ สำหรับสูตรต่อไปก็จะเกี่ยวกับการกระโดดนะฮะ เพราะว่าในเกม GTA นะจะมีการกระโดดของจักรยานอยู่นั่นเองนะ ก็จะเป็นการจัมป์ขึ้นมานะ แต่ถ้าว่าสูตรนี้จะสามารถใช้ได้กับตัวรถจักรยานเท่านั้นนะ ถ้าเราเอาไปใช้กับรถคันอื่นไม่สามารถกระโดดได้นะ แล้วก็แน่นอนว่าตัวเราเองนะก็ไม่สามารถกระโดดสูงได้ด้วยนะ สำหรับสูตรนี้สามารถใช้ได้เฉพาะจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ เท่านั้นนะฮะ มาที่สูตรต่อไปครับผมเชื่อเลยว่าทุกคนน่าจะเคยใช้สูตรนี้นะ มันก็คือสูตรรถบินได้นั่นเองนะ สำหรับใครที่ใช้สูตรนี้ไปนะ ตัวรถของเราที่กำลังขับขี่อยู่นะฮะ มันก็จะบินขึ้นสู่ท้องฟ้าได้เลยนะ สำหรับใครที่อยากจะเล่นไปเมืองที่มันอยู่ไกลๆนะ ก็สามารถใช้สูตรนี้ได้ มาที่สูตรต่อไปครับ สูตรนี้ก็ขาดไปไม่ได้เลยก็คือสูตรเพิ่มไนโตรในรถทุกคันนั่นเองนะ สูตรนี้ก็จะทำให้รถของเราวิ่งเร็วขึ้นนะ ก็คือเราสามารถเปิดไนโตรหรือว่านอตได้นั่นเองนะ แต่ว่าสูตรนี้ก็จะจำกัดด้วยว่าเราจะต้องขับเป็นรถยนต์เท่านั้นนะ ถ้าเราขับเป็นมอเตอร์ไซค์ก็จะไม่สามารถใช้งานไนโตรได้ สำหรับสูตรต่อไปครับก็จะเป็นสูตรรถบินได้นั่นเองนะ แต่ว่าจะไม่ใช่รถของเราที่จะบินได้ มันก็คือรถของ เอ็น พี ซี ที่เราขับไปชนนั่นเองนะ คันไหนที่ถูกรถเราเข้าไปนะ แค่เฉียวนิดๆหน่อยๆนะฮะ ก็สามารถบินได้หมดเลยนะฮะ แล้วก็สามารถบินได้ทุกคันทุกขนาดเลยนะ อย่างเช่นรถมอเตอร์ไซค์รถบรรทุกอะไรต่างๆ สามารถบินได้หมดเงื่อนไขก็แค่เราขับรถไปชนเท่านั้นนะฮะ หรือว่าขับไปใกล้ๆแค่เฉียวๆนิดๆแหละ ก็สามารถบินได้หมดทุกคันเลยนะฮะ สูตรนี้สนุกมากนะฮะ สำหรับสูตรต่อไปครับที่จะแนะนำหรือว่าหลายคนชอบใช้นะก็คือสูตรกระโดดสูงนั่นเองนะสูตรนี้นะฮะก็เหมาะสำหรับการกระโดดสูงนะเพื่อจะไปยังพื้นที่ที่เราอยากจะไปนั่นเองนะก็คือถ้าเราจะขึ้นกล่องข้างบนนะเราก็กระโดดสูงขึ้นไปเลยนะฮะนี่เลยนี่สูตรนี้หลายคนน่าจะใช้งานกันนะนี่ผมก็ใช้เหมือนกันนะสำหรับตอนที่ผมหนีตำรวจนะผมจะขึ้นไปข้างบนนี่แหละนี่แล้วก็หลบอยู่ตรงนี้นะตำรวจมันก็จะไม่เห็นนะฮะและความพิเศษของไอ้สูตรนี้นะฮะมันจะทำให้เราเห็นพื้นที่รอบๆนะฮะหรือว่าถ้าสมมุติว่า ข้างบนนี้นะมันมีของต่างๆที่เราจะต้องเก็บนะฮะมันก็จะเห็นได้ง่ายมากเลยนะอย่างเช่น มันอาจจะมีของที่เกี่ยวกับ Easter egg นะฮะหรือว่าสิ่งที่เราจะต้องเก็บนะฮะมันอาจจะหลบอยู่ข้างบนนะฮะเราอาจจะไม่สามารถขึ้นมาได้นะไอ้สูตรนี้ก็สามารถช่วยคุณได้นะฮะมาที่สูตรต่อไปครับก็จะเป็นสูตร Jetpack นั่นเองนะสูตรนี้จะทำให้เราบินได้ทุกที่ทุกเวลานะฮะแล้วก็สูตรนี้สามารถใช้งานได้ตลอดเลยนะก็แอบสงสัยเหมือนกันนะว่าไอ้แก๊สที่อยู่ในถังนะมันจะไม่มีวันหมดใช่ไหมเนี่ยก็คือมันสามารถเป่าได้ตลอดเลยนะฮะ และความพิเศษของ Jetpack นะระหว่างที่เราใส่อยู่เราสามารถยิงปืนออกมาได้เหมือนกับเราขับรถเลยนะฮะ สูตรต่อไปนะอันดับสามแล้วแน่นอนว่าจะต้องมีสูตรเสกรถนั่นเองนะสูตรนี้ก็ใช้กันทุกครั้งเลยก็ว่าได้นะเสกรถเสกเรือเสกเครื่องบินนะเสกทุกอย่างที่เราต้องการจะใช้ในการขับขี่ไปนั่นเองนะฮะ สำหรับอันดับต่อไปครับก็ขอยกให้สูตรลดดาวต่างๆหรือว่าสูตรเพิ่มดาวนะก็มีหลายแบบนะเกี่ยวกับตำรวจนั่นเองนะอย่างเช่นถ้าเราดาวขึ้นนะเราก็สามารถใช้สูตรเพื่อจะลบดาวได้นะหรือว่าถ้าใครอยากจะเกรียนๆหน่อยอยากจะให้ดาวเต็มนะก็สามารถเพิ่มดาวได้นะแล้วก็ที่สำคัญสูตรของเกม GTA San Andreas นะมีแบบไม่มีดาวติดด้วยนะก็คือไม่ว่าเราจะทำอะไรในเกมนะฮะดาวก็จะไม่ติดเลยนั่นเองนะฮะ และมาถึงอันดับที่หนึ่งครับสูตรนี้ก็ขอยกให้สูตรเงินเต็มนั่นเองนะแต่ว่าสูตรนี้จะทำให้เกาะเราเต็มด้วยแล้วก็พลังชีวิตของเราเต็มไปด้วยนะก็คือกดแค่สูตรเดียวสามารถใช้งานได้ถึงสามนั่นเองนะก็คือสิทธิประโยชน์ของสูตรนี้ก็เยอะเหมือนกันนะและแน่นอนว่าเงินในเกมนะก็มีส่วนช่วยให้ ซี เจ หรือตัวละครของเรานะมีบ้านอยู่ได้หลายที่ด้วยนั่นเองนะก็จะทำให้การดำเนินเรื่องดีขึ้นนะผมขอยกให้สูตรเงินแล้วกันนะเป็นสูตรที่คนใช้มากที่สุดนะฮะอ่ะโอเคก็จะมีประมาณนี้นะที่จัดอันดับสูตรมานะนี่ก็จะเป็นเกม GTA San Andreas นะฮะถ้าใครชอบแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปแล้วกันนะฮะสวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม